สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับเอลิโอแล้วก็พี่ซินอีกแล้วนะคะ กับใน map ใหม่นั่นเองค่ะ กับ map ทะเลทรายพื้นที่สองคูณสองกิโลเมตรในโหมดหนึ่ง versus หกสิบสี่ คนค่ะ map นี้อย่างที่รู้กันดีนะ จะเจอกันเร็วฆ่ากันเร็ว และมีโอกาสดัดหลังได้นะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วดูท่าทางพี่ซินได้กำหนดจุดลงไว้แล้วนะคะ ตอนนี้พี่ซินโดดร่มมาแล้วค่ะ จะลงไปที่จุดที่กำหนดหรือเปล่าคะ ลงไปที่ cargo ship เนี่ยไม่มีคนตามมาเลยนะ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันบินเฉียงขึ้นตอนออกเฉียงเหนือของเกาะไปหมดเลย ตอนนี้พี่ซินลงจอดอย่างปลอดภัยค่ะ ต้องเช็คก่อนนะว่ามีคนตามมาหรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มีนะ พี่ซินเข้ามาฟาร์มอาวุธก่อนเลยค่ะ โอ้โหโชคดีมากเลยค่ะ ได้ทั้งหมวก เสื้อเกราะแล้วก็กระสุนปืน แล้วก็ได้อุปกรณ์ magazine พิเศษด้วยนะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากเลยเวลาที่เราจะไปแต่งปืนให้ได้มีศักยภาพมากขึ้น พี่ซินเก็บระเบิด sticky bomb มาแล้วค่ะ แล้วก็มี Mountain Dew มาหนึ่งกระป๋องนะคะ ตอนนี้พี่ซินได้ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด กับปืนลูกซองหนึ่งกระบอก ตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดจุดลงนะ โอ้ ได้ยาแก้แพ้มาแล้วค่ะ แล้วก็ได้สปอนเซอร์มาอีกหนึ่งกระป๋องนะคะ เอาพี่ซินดื่มเลยเหรอคะ อ๋อ ก็คงจะดื่มตามปกตินั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บมาได้แล้วพี่ซินก็จะดื่มในทันทีเลยนะคะ เอาสองกระป๋องเลยเหรอคะ แบบนี้ต้องเบิ้ลสินะคะเนี่ย ถ้าทางอร่อยนะคะ แบ่งกันบ้างสิคะ ตอนนี้พี่ซินก็ช้อปปิ้งได้พอสมควรแล้ว อยู่บนเรือ cargo ship แห่งนี้ ได้ปืน อ่า เอ เค เอ็ม รุ่นดัดแปลงมานะ แล้วก็ได้ปืนของ ไม่มั่นใจนะว่าเป็นปืน จี เอ็ม เอ็กซ์ อะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะเป็นปืนของทหารสมัยใหม่นะ อ่า ตอนนี้ก็คือพี่ซินค่อยๆฟาร์มค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บของมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอ Mountain Dew อีกหนึ่งกระป๋องค่ะ พี่ซิมจะดื่มไหมคะ พี่ซิมจะดื่มไหมคะ พี่ซินดื่มทันทีค่ะ แต่ว่าเป็นกินยาแก้แพ้แทนนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าคือเขาเจอเขาโดบยาอย่างเดียวเลยค่ะ นักกีฬาซินจะโดนปรับแพ้ไหมคะเนี่ย คือเออาโดบเดี๋ยวก่อนค่ะ อ่าพี่คะ พี่เขายืน เอ เอฟ เค ค่ะ ก็เลยโดนยิงอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ไม่น่าใช่นะคะ เขาน่าจะมาช้อปปิ้งเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห แต่ว่าเสียใจด้วยนะคะ ที่นี่เรายึดไว้แล้วค่ะ ก็ได้แบบ ก็ได้มาแบบงงๆนะคะ คนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกอุปกรณ์อะไรก็ระวังหน้าระวังหลังให้ดีๆนะ ตอนนี้พี่ซินก็กำลังจะมอง ตอนนี้พี่ซินก็ค่อยๆกำลังหาทางออกไปอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราฟาร์มอุปกรณ์แล้วก็ฟาร์ม supply ได้พอสมควรแล้ว คนค่ะ มุมขวาค่ะพี่ซินค่ะ คนค่ะ
ผมเห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจัดการนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าอีกฝ่ายกำลังวิ่งเข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ซินกำลังหามุมเพื่อจะยิงไล่ตามอยู่นะคะ เจอแล้วค่ะ ยิงวืดค่ะ ยิงวืดค่ะ เขามีแต่ยิงดักหน้า อันนี้ยิงไล่หลังค่ะ ยิงให้เขาวิ่งเหรอคะ พี่ซินเป็นกรรมการนักกีฬาหรือไงคะเนี่ย อีกฝ่ายวิ่งเข้าหลบในเนินค่ะ หาตัวไปเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ พี่ซินยิงใส่ค่ะ ไม่โดนค่ะ พี่ซินเล็งปานี่ก็ยิงไม่โดนค่ะ พี่ซินเปลี่ยนเป็นปืน แล้วก็ใช้เป็นมุมกล้องแบบคูณสาม scope ค่ะ โดนไหมคะ อีกฝ่ายวิ่งลงมาหลบตามซอกหินค่ะ แล้วพยายามหาทางหนีไปอีกค่ะ แต่คนหรือจะสู้ลูกปืนนะคะ ก็โดนยิงในที่สุดนะคะ กับศพที่สองของพี่ซิน อ่า ต้องเรียกเลยนะคะนะคะว่าต้องเรียกเลยนะคะว่าพี่ซินเนี่ยจะไม่ถนัดในการใช้ปืนที่มันมี scope คูณสามใช่ไหมล่ะคะเนี่ย
จริงๆแบบไหนผมก็ไม่ถนัดทั้งนั้นหรอกครับ ผมถนัดแบบยิงแบบไม่มี scope มากกว่า
อ๋อ sniper no scope นั่นเอง
ที่ผมมาที่ผมเรียกชายหาดมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะล่องเข้าเมืองด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะโดนดักสูงนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์นะครับ คือเข้าไปในเมืองเนี่ยบางทีการหา supply อย่างพวกยาหรืออะไรเงี้ยมันยากกว่านะครับ ผมเลยขอไม่เสียเวลาดีกว่า ตอนนี้ยาผมก็พอมีแล้วนะครับ ชุดเกราะก็โอเคแล้ว ปืนที่ผมจะใช้ก็ถือว่าแรงพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยขอเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผม เรียกมาตามชายหาดนี่แหละครับเพื่อเลี่ยงการปะทะ แล้วก็การดักซุ่มอยู่บนยอดตึกนะครับผม
อย่างนั้นเหรอคะ ว่าแต่ว่าพี่ซิมใช้เป็นครั้งแรกเลยนะคะในที่เห็นว่าพี่ซิมใช้ปืน เอ เค เอ็ม อะค่ะ
ก็กระสุนปืน เจ็ดจุดหกสอง มันเป็นกระสุนที่แรงที่สุดในเกมนี่แหละครับ อานุภาพเลือดของกระสุนปืนจะขึ้นอยู่กับหัวกระสุนนี่แหละครับผม คือถ้าหัวกระสุนยิ่งใหญ่อะ damage ยิ่งแรงครับ
เจอคนค่ะ อีกฝ่ายโอ้รู้ตัวพร้อมกันค่ะ แต่ว่าพี่ซินลั่นเข้าหัวค่ะ ด้วยปืน เอ เค เอ็ม ค่ะ โอ้โห ถือว่าแม่นไปจับวางเลยนะคะเนี่ย
กี้มันดีดขึ้นหัวพอดีนะครับ
แหม อุตส่าห์ชมก็ช่วยรับมุกชมหน่อยค่ะ เอายังไงต่อไปล่ะคะ
ผมกลัวว่าจะมีคนดักซุ่มอยู่บนภูเขาลูกนู้นนะครับผมตามเนินเลยครับ เป็นบ่อยมากนะครับ คือเราหาตัวคนที่อยู่บนภูเขาไม่เจอเนี่ย การรักษาระยะห่างจากภูเขาจะเป็นอะไรที่ฉลาดกว่านะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งเข้าไปตรงๆเนี่ยอาจจะโดนยิงสวนลงมาได้ครับ
ก็เห็นไลน์แมทเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็น่าจะเรียนรู้ ก็น่าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นแหละค่ะ ตอนนี้มี airdrop มาค่ะ airdrop ตกอยู่ตรงหน้าฝั่งนู้นค่ะ พี่สินจะไปเอาไหมคะ
ยังก่อนครับผม ขออยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ ขอให้มั่นใจก่อนว่าบนภูเขานั่นนะไม่มีคนนะครับ
อืม อะไรนะคะ เดี๋ยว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 มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ อีกฝ่ายก็คงเดินมาแบบงงๆว่าตาม airdrop มาค่ะ ก็โดนเก็บไปอีกคน ก็โดนเก็บไปคนที่สี่แล้วนะคะ มาแบบงงๆค่ะ ไหนมี supply อะไรบ้างคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่นอกจากกระสุนปืนแล้วก็คือไม่มียาเลยค่ะ อืม แบบนี้กระสุนปืนค่ะ เห็นหรือยังคะพี่ซิน เรียบร้อยค่ะ ศพที่ห้าค่ะ อีกฝ่ายได้ใจนะคะ น่าจะค่อยๆยิงหยอดหวังว่าจะให้โดนหัวเรานะคะ ก็เลยทำให้เป็นการปิดฉากในตำนานของอีกฝ่ายไปนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ซินแนะนำยังไงไหมคะ
แนะนำนะครับผมว่ายิงกราดเลยดีกว่าครับผม เพราะว่าถ้าเรายิงกราดเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันไม่เข้าจุดสำคัญแต่มันโดนแน่ๆครับผมและดีไม่ดีถ้ายิงที่บริเวณตัวเนี่ยมันจะดีดขึ้นหัวแบบที่ผมทำนะครับ
อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะหนูเห็นพี่ซินกราดกี่ครั้งกราดกี่ครั้งอะก็ไม่เคยโดนสักทีหรอกค่ะ ต้องเรียกว่าพี่ซินอาจจะต้องเล็งแม่นๆมากกว่าแล้วนะคะ โอเคค่ะ ยังไม่ไปไหนอีกล่ะคะเนี่ย
ตอนนี้ถือว่าอยู่ในวงสีขาวแล้วครับก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะผมขออยู่บริเวณนี้สักระยะหนึ่งนะ
อย่างนั้นเหรอคะ ถ้าเกิดว่ามีอีกฝ่ายอ่ะป่านนี้เขาคงยิงมาจากบนภูเขาแล้วค่ะแต่ก็ไม่เห็นมีนี่คะน่าจะข้ามเขาได้แล้วมั้งคะ
ยังก่อนครับ อย่าเราอย่าประมาทดีกว่า
มีคนวิ่งเข้ามาค่ะเจอพร้อมกันค่ะเรียบร้อยค่ะกระสุนปืนยิงเข้าตัวอีกฝ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะศพที่หกของพี่ซินนะคะ อือหือ
เอาละครับผมว่าผมต้องไปจากที่นี่แล้วครับผมเพราะว่าโซนบีบมาแล้วครับ
เออไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเขาไล่ที่หรอคะพี่ซินคือพี่ซินอยู่เฉยๆของพี่ซินเนี่ยก็มีตีนมาหาตั้งสี่ห้าคนแล้วนะคะเนี่ย ไม่น่าแปลกใจนะคะตอนนี้พี่ซินย้ายจุดแล้วค่ะเออไม่ขึ้นเขาเหรอคะ
ขอเลียบไปดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าตัดขึ้นเขาไปเนี่ยเราจะโดนแฟงจากซ้ายจากขวาได้ ถ้าเรามาจากฝั่งตีนเขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นมุมแคบกว่าเนี่ยมีโอกาสที่สูงมากกว่าครับที่เราจะไม่โดนดักยิงนะครับ
โอเคค่ะแล้วแต่พี่ซินเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าจุดสีขาวย้ายเข้าไปในจุดโซนต้นออกเฉียงเหนือค่อนข้างลึกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพี่ซินก็ต้องแข่งกับเวลาเหมือนกันนะเพราะว่าในโหมดหกสิบสี่คนเนี่ยโซนฟ้าบีบเร็วกว่าปกติมากแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างบีบแคบแล้วก็ให้เวลาค่อนข้างน้อยปกติจะให้เวลาสองนาทีโดยประมาณแต่ว่าพี่ซินจะได้แค่หนึ่งนาทีในโอกาสนี้นะ โอเคค่ะพี่ซินคอยระวังหลังตลอดเวลาเลยค่ะ พี่ซินค่อยๆล็อกขึ้นมาบนเขาค่ะค่อยๆล็อกขึ้นมาบนเขาค่ะ อะอะไรอะคะเจอคนค่ะเจอคนค่ะเสื้อสีชมพูวิ่งขึ้นเขามาค่ะพี่ซินยิงยิงยิงใส่ค่ะ อีกฝ่ายใช้อีกฝ่ายโชคดีนะคะมีต้นมะพร้าวบังค่ะ
เดี๋ยวผมย้ายจุดก่อนนะครับ คือยิงแล้วหนีเลยครับ ไม่ให้อีกฝ่ายรู้นะครับว่ายิงมาจากทางไหนนะครับ
ตอนนี้พี่ซินก็อยู่ในพื้นที่สีขาวแล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวมีเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะกว่าที่โซนจะอาบีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์มีผู้เล่นเหลืออยู่ประมาณ เก้าคนนะคะแล้วก็พี่ซินเก็บไปแล้วทั้งหมดหกคนค่ะพี่ซินค่อยๆ move ตัวเองเข้ามาเรื่อยๆค่อยๆ move ตัวเองเข้ามาเรื่อยๆในพื้นที่โซนสีขาวนะคะโดยที่ยังคอยห่วงหน้าพะวงหลังอยู่เลยค่ะ มีเสียงปืนเข้ามาจากด้านหน้าค่ะ จากจำนวนกระสุนที่ยิงน่ะน่าจะเป็นปืนกลกระทะนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นยิงไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนี้หรอกค่ะมีผู้โชคร้ายโดนโซนบีบไปแล้วทั้งหมดสามคนค่ะทางเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เหลืออยู่หกคนหรือห้าคนที่เราต้องจัดการนะคะ ข้างหน้าก็คือว่ามีการยิงปะทะกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ พี่ซินคะ พี่ซินคะ พี่ซิน พี่ซินมือพี่ซินมือสั่นอยู่นะคะ หิวข้าวหรือเปล่าคะพี่ซินไปกินข้าวก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยววางเกมไว้แป๊บหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่ามีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์วิ่งไปให้พี่ซินเลยค่ะ พี่ซินคะ โซนบีบแล้วค่ะพี่พี่ซินโซนเริ่มบีบแล้วนะ พี่ซิน พี่ซินคะ
เอาไงดีอะครับเอลิโอ
เอ่อ อะไรเหรอคะ ตอนนี้พี่ซินกินยารอแล้วค่ะ จะเข้าไปปะทะเหรอคะ
คือตอนนี้แต้มคิวมันสูงมากอะครับ ผมจะปิดเกมนี้ยังไงอะครับ เดี๋ยวคือคิวออกมาค่อนข้างเยอะแบบนี้ถ้าเกิดว่าผมจบมาไม่ดีเดี๋ยวเจ้านายก็ว่าอีกครับ
เจ้านายว่าเหรอคะ ว่าอะไรเหรอคะพี่ซิน
ก็เอริโอก็เคยได้ยินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ตอนที่เจ้านายก็เรียกไปคุยหลายครั้งด้วยกันนะครับว่า มีหลายครั้งแล้วอะที่โอกาสจะได้แต่ทำไมไม่ได้อะครับ
พี่ซินคะ ตอนนี้นะคะ เจ้านายอะกลับบ้านไปแล้วค่ะ พี่อินด้วย พี่อินเขาก็กลับบ้านไปแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีใครมาคอยแอบดูหรือคอยจับตาดูพี่ซินอยู่นะ มีแค่เราสองคนนี่แหละค่ะ อ่า ที่อยู่ที่นี่ โอเคไหมคะพี่ซิน หน้าที่ของพี่ซินตอนเนี้ย ตอนนี้น่ะ หนูอยากให้พี่ซินน่ะเล่นให้เต็มที่ เดี๋ยวหนูก็ช่วยแก้ต่างเหมือนกับทุกครั้งนั่นแหละค่ะพี่ซิน ถ้าหากว่าได้ที่ห้าได้ที่สี่ หรือ หรืออยู่ๆมีคนปาระเบิดมาตรงนี้เนี่ย ก็ช่างมันค่ะพี่ซิน หน้าที่ของเราอ่ะคือทำคอนเทนต์ออกมา เราไม่ใช่ pro player เราไม่ใช่ e-sport นะคะ ที่เราจะเก่งขนาดนั้น พี่ซินคะ ถ้าเจ้านายอ่ะเขาเก่งจริงอ่ะ ทำไมเจ้านายอ่ะเขาไม่เล่นเองล่ะคะ เขามาใช้พี่ซินทำไม ก็เพราะว่าเจ้านายอ่ะเขาไม่มีทางเล่นได้เหมือนพี่ซินไงคะ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิคะพี่ซิน หนูรู้ค่ะว่าพี่มาอยู่ตรงนี้พี่เองก็กลัว หนูเองก็ลุ้นตามพี่ แต่หนูไม่อยากให้ แต่หนูไม่อยากเห็นพี่ พี่กลัวจนแบบ แต่หนูไม่อยากเห็นพี่รู้สึกเครียดจนขนาดนี้นะคะ รู้ไหมว่าตอนที่เจ้านายเรียกไปดูอ่ะ หนูก็ไม่โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นแค่เกม แต่ว่าเจ้านายเขาคาดหวังอะไรหลายอย่างมากเลยกับคอนเทนต์แบบนี้ แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของพี่ซินนะคะ ที่พี่ซินเล่นพลาดหรือพี่ซินเล่นแล้วไปไม่ถึงไหน โอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าพี่ซินได้ move ออกมาจากจุดแล้วนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่สีขาวนะคะ ตอนนี้มีผู้เล่นเหลืออยู่ทั้งหมดสี่คนในเซิร์ฟเวอร์แล้วค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือรอบๆข้างนะคะ มีแต่ทุ่งหญ้าและทะเลทรายหมดเลย เป็นไปได้นะคะว่าข้างหน้านี้อาจจะมีการยิงปะทะกันอยู่ค่ะ อีกฝ่ายไม่มั่นใจนะคะว่ายิงเก็บงานไปแล้วหรือยังนะคะ ตอนนี้พี่ซินค่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆค่ะ พี่ซินใช้วิธีการที่ได้ถูกอบรมแล้วก็สอนมานะคะ ก็คือใช้มุมกล้องเสยของ Eagle Eye Bird นี่แหละค่ะในการค่อยๆมองผ่านซอกหินผ่านตำแหน่งต่างๆไปนะคะ พี่ซินจะปกติแล้วจะวิ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่ซินก็คือค่อยๆพยายามย่องเข้าไปค่ะ ตอนนี้วงสีฟ้าเริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ วงสีขาวก็เล็กลงมากแล้วค่ะ ถ้าหากว่าเดินไม่ระวังเนี่ยอาจจะไปปะชะดากับใครก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่ซินก็คือพยายามเงียบเข้าไว้ค่ะ มีเสียงคนค่ะได้ยินเสียงคนเดินมาค่ะมีคนเดินผ่านเราไปค่ะน่าจะวิ่งนะคะ จริงๆด้วยค่ะมีคนค่ะคนอยู่ตรงหน้าค่ะพี่ซิน หายใจเข้าลึกๆพี่ซินยิงแล้วค่ะพี่ซินยิงแล้วค่ะ อีกฝ่ายเพิ่งรู้ตัวค่ะเรียบร้อยค่ะเก็บศพที่เจ็ดไปแล้วค่ะพี่ซินเขาวิ่งเข้าพื้นที่ค่ะวิ่งเข้าพื้นที่ค่ะพี่ซินพี่ซินพี่ซินคะโดนโซนบีบค่ะโดนโซนบีบค่ะโอเคค่ะพี่ซินวิ่งหนีเข้ามาได้แล้วค่ะพี่ซินคะตอนนี้มีระเบิดค่ะอีกฝ่ายปาระเบิดไล่หลังมาค่ะตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยฮิวแล้วนะคะพี่ซินกินยาแก้แพ้แล้วก็กิน Mountain Dew ทั้งหมดสองโหลไปเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เรียกได้ว่าคิดถึงยามากเลยค่ะคิดถึงรสชาติของ Mountain Dew มากเลยค่ะสปอนเซอร์ต้องเข้าเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าสปอนเซอร์ก็ต้องมีด้วยนะใน episode นี้ถ้าไม่เข้าแล้วจะโกรธมากเลยค่ะ ตอนนี้พี่ซินก็กำลังหานะคะว่าอีกฝ่ายโยนระเบิดมาจากตรงไหนนะ ตอนนี้พี่ซินก็ค่อยๆเดินเลาะเข้ามาค่ะ ปกติแล้วอ่ะพี่ซินจะเดินตัดเข้าไปเลยนะคะแต่นี่คือพี่ซินเล่นระวังมากกว่าเดิมนะคะคือพี่ซินค่อยตะล่อมอ้อมเป็นแบบว่าทวนเข็มตามเข็มนาฬิกาเข้าไปเรื่อยๆค่ะเป็นวงก้นหอย โอเคค่ะพี่ซินขึ้นมาบนภูเขาแล้วค่ะแต่พี่ซินก็ยังไม่วางใจนะคะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ใช้มุม Eagle Earth Eye View นะคะค่อยมองไปด้านหน้าแทนที่ตัวเองจะโผล่หัวไปค่ะด้วยการทำแบบนี้จะทำให้สามารถมองเห็นด้านหน้าได้ง่ายกว่าการที่โผล่ไปเต็มตัวนะคะแถมช่วยทำให้บังศัตรูได้อีกค่ะ ตอนนี้พี่ซินก็คือกำลังสังเกตการณ์อยู่นะคะทั้งเซิร์ฟเวอร์เหลือกันอยู่สามคนแล้วค่ะตอนนี้มีผู้เล่นอยู่แค่สามคนนะคะที่กำลังออกล่ากันในพื้นที่วงกลมเล็กๆแห่งนี้แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เจอใครอยู่ที่ตีนเขาเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเอายังไงต่อคะพี่ซิน ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้พี่ซินก็คือเห็นกองกองหินด้านหน้าเลยนะคะวิ่งเข้าไปหลบแล้วค่ะวิ่งเข้าไปหลบแล้วค่ะไม่มีการยิงสวนมาจากทางไหนต่อทางไหนเลยนะคะแปลว่าอีกฝ่ายก็ยังหาเราไม่เจอหรือเปล่าคะหรือว่าอีกฝ่ายกำลังรอให้เราเข้ามาในระยะยิงกันแน่ไม่รู้นะคะว่าอีกฝ่ายอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะอีกฝ่ายจะหมอบอยู่ตรงพงหญ้าด้านหน้าหรืออาจจะอยู่ที่ตีนเขากำลังวิ่งไปวิ่งมาเพื่อหาเราอยู่ก็ได้ค่ะ งานหยาบแล้วค่ะตอนนี้คือไม่รู้เลยค่ะว่าอีกฝ่ายอยู่ไหนกันบ้างนะ โอเคค่ะเลือดเต็มแล้วค่ะเพราะว่าอานิสงส์ของการกินยาแก้แพ้แล้วยาเพิ่งออกฤทธิ์นะคะแล้วก็มี Mountain Dew นะคะที่ยังอยู่ในกระเพาะนะคะยังย่อยสลายเป็นน้ำตาลอะมิโนกลูโคสแลคโตสบาซิโลโตสอะไรสักอย่างนะคะยังไม่ยังเรียบร้อยอยู่นะเพิ่งจะย่อยเสร็จนะคะเนี่ย เลือดกลับมาเต็มแล้วค่ะพี่ซินค่อยๆกระเถิบเข้ามานะคะค่อยๆกระเถิบเข้ามาค่ะ ค่อยๆระมัดระวังเข้ามาค่ะเสียงปืนค่ะเสียงปืนยิงออกมาค่ะ เสียงปืนยิงออกมาจากด้านหน้านี้ค่ะ เห็นตัวไหมคะพี่ซิน ตอนนี้พี่ซินยังไม่มีการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ซินกำลังสังเกตการอยู่ค่ะโดยการใช้มุมกล้องช่วยมองนะคะพี่ซินควักระเบิดออกมาค่ะพี่ซินคะจะทำอะไรต่อคะไปคะเนี่ยพี่ซินควักระเบิดออกมาแล้วค่ะพี่ซินปาเข้าไปแล้วค่ะพี่ซินปาไปแล้วค่ะ ระเบิดทำงานแล้วค่ะพี่ระเบิดทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าพี่ซินจะใช้แผนเสือล่อแผนล่อเสือออกจากถ้ำนะคะให้ฝ่ายมาดูหรือว่าให้ฝ่ายมีการตอบสนองอีกฝ่ายปาระเบิดตอบสนองมาค่ะโอเคค่ะแปลว่ารู้ค่อยๆรู้ตำแหน่งแล้วนะคะอีกฝ่ายน่าจะอยู่บนบริเวณเนินเขาตรงที่มีกระท่อมหลังน้อยอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะแค่เรายังหาตัวไม่เจอเท่านั้นเองพี่ซินค่อยๆกระเถิบไปเข้าไปแล้วนะคะกระเดือแบบไม่มีเสียงค่ะอีกฝ่ายปาระเบิดมาค่ะถ้ามาทางนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาเห็นตัวเราแล้วค่ะแต่เขาปาเราไม่แต่เขาปาไม่โดนค่ะ อีกฝ่ายน่าจะเห็นตัวแล้วนะคะ แต่เรายังไม่เห็นตัวอีกฝ่ายเลยค่ะ อีกฝ่ายอยู่บนพื้นที่สูงนะคะ มีโอกาสที่จะเห็นเราได้มากกว่านะ ตอนนี้พี่ซินก็กำลังค่อยๆเข้าไปนะคะ ใช้ค่อยๆการกระเถิบแบบกระดึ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 บเข้าไปนะคะ ตอนนี้วงอยู่ในวงพื้นที่สีขาวแล้วค่ะ พี่ซินยังยังคงมีความระมัดระวังนะคะ ยังไม่ใจร้อนผลีผลามเข้าไปค่ะ อีกฝ่ายปาอีกฝ่ายยิงปืนออกมานัดสองนัดค่ะ โอเคค่ะ พี่ซินปาระเบิดลูกสุดท้ายออกไปแล้วนะคะ ระเบิดทำงานค่ะ แต่ว่าไม่ถึงกระท่อมที่เป็นที่หมายนะคะ ตอนนี้ก็คือพี่ซินปาระเบิดเพื่อล่อค่ะ ดูท่าทางนะคะ โอ้ยฝ่ายก็ปาระเบิดไฟอ่ามาทางนั้นค่ะ แปลว่าอีกฝ่ายเห็นเราจริง ๆนะคะ แต่ไม่รู้แล้วค่ะ ว่าตอนนี้เราย้ายมาฝั่งนี้แล้วค่ะ ตอนนี้พี่ซินค่อยๆย่องมาแล้วค่ะ ค่อยๆย่องมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในวงสีขาวแล้วค่ะ พี่ซินยังไม่ออกหาศัตรูค่ะ พี่ซินยังคงระมัดระวังค่ะ พี่ซินหมอบแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ซินค่อยๆคลานเพื่อทำให้ตัวเองเงียบที่สุดนะคะ พี่ซินกำลังรอจัง อีกฝ่ายยิงปืนแต่ว่าเสียงปืนไม่ขึ้นนะคะ พี่ซินย่องเข้ามาค่ะ พี่ซินย่องเข้ามาค่ะ อีกฝ่ายหมอบอยู่ค่ะ โอ้โห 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 เรียบร้อยค่ะ โอ้โห กระสุนปืนเข้าหัวค่ะ โอ้โห เลือดเหลืออยู่แค่ห้าหน่วยเองค่ะ นี่ถ้าพี่ซินช้ากว่านี้นิดเดียวนะคะ คือโดนอีกฝ่ายเก็บแล้วค่ะ อือหือ เรียกว่าเป็น lucky shot จริงๆค่ะในสัปดาห์นี้ รีบรักษาตัวเองค่ะ ก่อนที่จะโดนโซนบีบตายนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอ้โห โอ้โหโซนโซนกัดแรงมากค่ะ พี่ซินวิ่งค่ะ วิ่งค่ะ พี่ซินคะ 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 พี่ซินรอดออกมาได้ค่ะ แล้วก็พี่ซินก็คือพยาบาลตัวเองต่อนะคะ มีพยาบาลเยอะก็อย่างนี้ละค่ะ ตอนนี้พี่ซินก็กำลังรักษาตัวเองนะคะ ทันไหมคะ ทันค่ะ ตอนนี้พี่ซินเข้ามาในพื้นที่วงสีขาวแล้วค่ะ เหลือทั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่กันแค่สองคนเท่านั้นเองค่ะแต่อีกคนอยู่ไหนคะเนี่ย วงมันบีบลงมาเหลือแค่นี้แล้วเองอะแต่ว่าไม่เห็นใครเลยค่ะสักคนเดียว อีกฝ่ายอยู่ไหนกันล่ะ อีกฝ่ายอยู่ไหนกัน พี่ซินคะ ช่วยกันหาเลยค่ะ เจอหรือเปล่าคะ อยู่ไหนคะเนี่ย ตอนนี้ก็คือว่าไม่เห็นวี่แววของอีกฝ่ายเลยค่ะ เราก็อีกฝ่ายยิงอะไรอะคะ คือเมื่อกี้น่ะ หรือว่าอีกฝ่ายแค่ยิงปืนเพื่อที่จะแบบหัวร้อนนะคะ คือไม่เจอคนใช่ไหมคะ ก็เลยยิงโล่ออกมา ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหตุผลนั้นจริงๆน่ะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้อีกฝ่ายแพ้นะคะ เพราะว่าพี่ซินสามารถหาตำแหน่งอีกฝ่ายได้เจอนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะคะ ที่ไม่ผลีผลามเข้าไปนะคะ เพราะอีกฝ่ายมีปืนกลหนักอยู่ค่ะ ถ้าวิ่งเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนสาดเป็นจนเป็นรังผึ้งเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าโซนบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ ยังไม่เจอเลยค่ะ อีกฝ่ายหมอบอยู่ใต้ดินหรือว่าขุดหลุมฝังตัวเองอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยทำไมหาไม่เจอเลยคะถ้ามันมีอยู่สองคนในเซิร์ฟเวอร์ค่ะ หาไม่เจอจริงๆเลยนะคะเนี่ย หรือว่ามันเป็นมุมหรือเป็นพุ่มไม้คะ หรือว่าเขาใส่ ghillie suit ก็ไม่น่าใช่นะคะ คืออะไรคะเนี่ย ตอนนี้ก็คือว่าพี่ซินหายใจแรงมากค่ะ พี่ซินหายใจแรงมากค่ะ พี่ซินคะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะได้ไม่เป็นไรนะคะ ได้ที่สองไม่เป็นไรนะคะพี่ซิน ไม่เป็นไรนะ ได้ได้ที่สองไม่เป็นไรนะพี่ซิน ตอนนี้ก็คือหายใจแรงมากเลยค่ะพี่ซิน ตอนนี้ก็คือลุ้นตามพี่ซินนะคะ ไม่เจอใครจริงๆค่ะ นอกจากต้นไม้กอไผ่ใบหญ้า แล้วก็โซนสีฟ้าที่กำลังบีบเราเข้ามาค่ะ พี่ซินยืนแล้วนะคะ โซนสีฟ้าส่องประกายมาที่พี่ซินตอนนี้แค่คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ เลือดค่อยๆลดค่ะ แย่แล้วค่ะ ชนะค่ะ ชนะค่ะ พี่น้ำคะพี่น้ำคะพี่เมีย อะอะไรเหรอ มีอะไรเราโวยวายกันเสียงดังเลยอ่ะ พี่ซินได้ที่หนึ่งค่ะ พี่ซินได้ที่หนึ่งค่ะอ่ะอ่ะจริงเหรอ เย้ พี่ไปดีใจกับพี่ซินหน่อยสิคะเนี่ยแหม เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าถึงฉากที่อ่าเอริโอก็รอคอยมานานแล้วนะคะ หลังจากที่นั่งเป็นเพื่อนพี่ซินมาตลอด สาม เดือนนะคะ ในที่สุดพี่ซินก็ได้ที่หนึ่งแล้วค่ะ เย้พี่ซินได้ที่หนึ่งแล้วนะคะแม้ช่วยกันปรบมือหน่อยค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ คือถ้าไม่ได้ถ้าถ้าไม่ได้การฝึกฝนและทักษะแล้วก็ความโชคดีในโชคร้ายแม้จะเป็นจังหวะเพียงนิดเดียวของกระสุนที่แล่นเข้าหัวอีกฝ่ายนะคะ เราก็ไม่ได้ตำแหน่งนี้มาครอบครองค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม พี่ซินคะ พี่ซินในที่หนึ่งแล้วนะ พี่ซินคะ ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วนะคะ ถ้ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองโอเคไหมคะ
ขอบคุณครับเอริโอ ขอบคุณมากๆครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะพี่ พี่ พี่ซินคะ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปเพื่อทำผลงานต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ